ยูยอนซอกมอบความสุขสุดประทับใจในงานแฟนมีตติ้ง The Secret Code เต็มอิ่มความสุขสุดประทับใจพระเอกซุปตาระดับเอเชียชาวเกาหลี ยูยอนซอกบินลัดฟ้าที่แรกในเมืองไทย กับงาน 2025 ยูยอน SEOK FANMEETING The Secret Code Y วันที่ 1 มีนาคม 2568 ณ ไอเดียไลฟ์ บราโว BKK จัดโดยบริษัท Half Toast จำกัดร่วมกับ B The Entertainment จำกัดโดยได้รับลิขสิทธิ์การจัดงานดังกล่าวจากบริษัท R2 Win Asia จำกัดงานนี้เมื่อยูยอนซอกบุกมาหาแฟนๆชาวไทยเป็นที่แรกในเอเชียมาสบตาแบบใกล้ๆพร้อมจัดเต็มโชว์ครบทุกมิติร้องและกิจกรรมสนุกๆที่ได้เห็นตัวตนสุดอบอุ่นสนุกสนานเป็นกันเอง และยังได้แชร์โมเมนต์ความสุขร่วมกันระหว่างคนดูกับยูยอก โดยยูยอนซอกได้พาทุกคนเข้าไปใน Secret Code ปาร์ตี้สุด Exclusive ลึกลับน่าค้นหาซึ่ง part แรกได้พายความทรงจำไปสู่ซีรีส์ When the Phone Ring ด้วยเพลง See the Light ประกอบซีรีส์ When the Phone Ring กับเสียงร้องสดทรงพลังเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอนงานนี้ได้มาสัมผัสท่านโฆษกตัวจริงเสียงจริงทั้งที พาไปล้วงเรื่องราวลับๆ Secret แบบลึกๆเกี่ยวกับผลงานที่ซีรีส์สุดตราตรึงใจอย่าง When the Phone Ring ที่หาฟังที่ไหนไม่ได้พร้อมเซอร์ไพรส์ที่ทำเอายูยอนซอกยิ้มไม่หุบนอกจากความสามารถการแสดงภาพยนตร์ ซีรีส์การร้องเพลงยูยอกซอกยังมีอีกหนึ่งความยอดเยี่ยมด้าน music งานนี้เลยยกโชว์พิเศษจากละครเวทีเฮดวิกมาให้แฟนๆที่ไทยได้ชมกันอีกด้วย ช่วงเวลาดีๆร่วมกันของยูยอนซอกกับเหล่ายังไม่หมดแค่นี้ยังมี challenge ที่ยูยอนซอกต้องงัด skill รอบด้านออกมาใช้มากที่สุดกับ 5 ด่านโหดความสนุกทวีคูณเพิ่มขึ้นอีกกับช่วงไฮไลท์ Secret Code YYS เกมสุด Secret ที่ทุกคนได้ร่วมเล่นกับยูยอนซอกเพื่อร่วมกันไขรหัสลับให้ลุ้นรับรางวัลพิเศษที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้นมาถึงช่วงท้ายยิ่งทำเอาใจฟูขั้นสุดเมื่อยูยอนซอกออกมา Say My Name ส่งท้ายงานแฟนมีตติ้งได้อย่างสวยงามนับเป็นปรากฏการณ์ความสุขที่นำมามอบให้แฟนๆชาวไทยประทับใจไม่ยูยอนซอกนักแสดงมากฝีมือจากค่ายคิงคองบายสตาร์ชิพผู้มีความฝันที่จะเป็นนักแสดงตั้งแต่เขาตัดสินใจเริ่มตามความฝันด้วยการย้ายไปอยู่กับพี่ชายที่กรุงโซลตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายปีที่ 3 เพื่อเรียนการแสดงขณะที่เขาเรียนการแสดงเขาได้พบเพื่อนคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเพื่อนคนนี้ทำงานอยู่ในเครื่องแต่งกายของผู้กำกับชื่อดังพักชานอุกโดยเพื่อนคนนี้เห็นว่าเขาหน้าคล้ายนักแสดงยูจีแทจึงแนะนำเขาให้ภาพยนตร์ของผู้กำกับและทำให้เขาได้เดบิวต์ในภาพยนตร์เรื่องโอบอยที่ฉายในปี 2003 โดยเขาได้รับบทเป็นยูจีแท